你好สวัสดีค่ะ เคล็ดลับโหงวเฮ้งนะคะ เคล็ดลับความงามบนใบหน้าในแบบฉบับของ Qipao Tobnaprubngowheng วันนี้นะคะ จะมาขอนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นการเสริมโหงวเฮ้งนะคะ หลังที่จากที่มาตบหน้าปรับโหงวเฮ้งกับ Qipao ไปแล้วนะคะ นั่นก็คือวิธีการที่จะเลือกแว่นตาให้เข้ากับหน้าของเรา แล้วก็เสริมโหงวเฮ้งให้ดียิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะ ใบหน้าของเรานะคะก็จะแบ่งได้หลายประเภทนะคะ การเลือกแว่นตาก็ควรที่จะดูถึงองค์ประกอบสัดส่วนของใบหน้าเราด้วยเช่นกันค่ะ ใบหน้าที่หนึ่งแบบแรกนะคะ นั่นก็คือใบหน้าทรงวงกลมนะคะ หรือว่าใบหน้าหยวนสิงนั่นเองค่ะ ใบหน้าหยวนสิงนี้นะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงการเลือกแว่นตาที่มีทรงกลมนะคะ เพราะว่าทรงกลมนี้จะทำให้หน้าคุณไม่มีมิตินั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเลือกทรงสี่เหลี่ยมทรงหยดน้ำทรงดาวหรือรูปอะไรก็ตามนะคะ จะทำให้หน้าคุณนั้นเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใบหน้าในแบบที่สองนะคะ ใบหน้าฟางสิงค่ะ หรือใบหน้าที่มีทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ใบหน้าทรงนี้ก็ไม่ควรที่จะใส่แว่นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีจิตใจที่รักแว่นทรงสี่เหลี่ยมแล้ว แล้วก็คุณมีใบหน้าสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำค่ะให้ใช้แว่นสี่เหลี่ยมที่มีความกว้างมากกว่าใบหน้าของคุณนะคะ และทางด้านข้างนะคะ ควรที่จะมนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเสริมให้ได้สัดส่วนที่ดีขึ้นของใบหน้าให้มีโหงวเฮ้งที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนใบหน้าแบบที่สามนะคะ ใบหน้าซานเจียวสิงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือใบหน้าทรงสามเหลี่ยมทรงคว่ำนะคะ ใบหน้าทรงนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้แว่นตาทรงหยดน้ำนั่นเองนะคะ เพราะจะทำให้หน้าผากของคุณนั้นมีขนาดที่กว้างเกินไปนะคะ แต่ทรงอื่นคุณใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนใบหน้าประเภทที่สี่ใบหน้าทรงนี้นะคะ ก็ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะคะ เพราะว่าใบหน้าของคุณเป็นทรงวงรีหรือทรงรูปไข่นะคะ ซึ่งภาษาจีนเราก็จะเรียกว่าถั่วหยวนสิงนั่นเองค่ะ ทรงนี้นะคะก็คุณจะเลือกทรงแว่นจะเป็นรูปอะไรก็ตามนะคะ ก็จะเข้ากับใบหน้าของคุณมากที่สุดเลยนะคะ เอาละค่ะนี่นะคะคือเคล็ดลับโหงวเฮ้งเคล็ดลับความสวยความงามบนใบหน้า ในแบบฉบับของ Qipao Tobnaprubngowheng วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยตบหน้าปรับโหงวเฮ้งค่ะ